เดี๋ยวค่อยถ่ายวันหลังก็ได้เดี๋ยวให้พ่อ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีเวลา
ไปไหว้พ่อก่อน
ไปไหว้ปลอดภัย
อุ้ยตาย
พอชุดตามไป
ช่วยพาหนูนะ
สีหวานเนาะ
โอเค เอาพ่อโจอยู่นี่พ่อโจแต่งตัวอยู่พอดีลูก
ทำไมมันสวยขนาดนี้
พ่อโจ
ชุดใหม่อีกแล้วชุดใหม่อีกแล้ว
อ๋อไปไหว้อยู่ตรงไหว้พระ
ภาษาไทยละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณยายนะคะ
ก็เอาแดนเซอร์ไปยืนรอก็ได้ยืนโพสท่า
ไม่รู้แล้วหนูบอกเขาไม่ทันแล้วหนูบอกฝั่งเรื่องฝั่งนู้นน่ะ ก็ลงมาถอดหัวถอดกระบะใส่กระบะอันนั้นดิ
ทันไหม ใช้เวลาที่เราไปยิ้มเฉย
ไม่เขาไม่ได้ เขาอยู่ทุกที่ ไม่ได้อยู่ในที่ละคนนะบอส
อยู่
อ่านในกลุ่มเขาไม่อ่านแน่นอน
อยู่บล็อกเดิมแต่ว่าอยู่บล็อกเดิมนั่นแหละอยู่บล็อกเดิม เนี่ยเราจะทันไหมนะกลัววีจะออกกลัวผมจะพูดอะไรอีกเจ้าถือบักกะโลไว้บอกเขาเลย เนี่ย ปังปังไปปัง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  สาวเฮงเฮงโอ้ยสุดไหมครับทีนี้
อันนี้เอิ้นว่าสุดหยังจ้าพ่อโจ
ชุดลาดดีสีสวัสดิ์
ชุดราตรีสีสวัสดิ์แสดงว่า
ร่างการด้วยล้น
ใช่โยอลังการรวยล้น รวยล้นฟ้า จ้าคุณยายจ้า พ่อโจสิมีซื้อสุดเด้มือนี่ซื้อสุดราตรีสีสวัสดิ์มาสั่นพ่อโจเพิ่นว่า เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุตส่าห์มารอ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ คุณยายขอบคุณค่ะ อันรถย่าอยู่ฝั่งขวามือนะคะ
ที่ว่าเห็นแต่ในรูปเราบ่คิดว่ามันออกมามันสวยขนาดนี้แหม
ที่สุด มีพ่อ
เพลงเอิ้นทางนางเอกน้อยออกตั้งแต่เกิดเลยเปิดมือออกตั้งแต่เกิดเลย
มีเจ้า คือโอกาสของ
เอา
เปิดมือออกมาตั้งแต่เกิดเลย
พ่อ
นี่เกินด้วยเหรอ หมายถึงดนตรีเกินจ้ะลูก
ดนตรีเกิดเอิ้นทางนางเอกน้อยไง หัวใจน้อยสารละร้อยอะไรของเธออะ
เพลงอะไรเนี่ย
หัวใจตลอด
เออสาวน้อยคอยฮัก
เออ
เดี๋ยวคุยกันเคลียร์กันใหม่ ให้โดลิกมีปัญหาเราต้องขึ้นกลาง เราต้องยืนกลางเนาะ
ได้ค่ะ แล้วเด็กหญิงก็เดินมาเปลี่ยนชุดตรงข้างบน
ตรงนี้ข้างบนใช่
โอเค
เขาไปทำแล้วไม่ใช่เหรอ
เหมือนเดิมค่ะ
คุยกันในกลุ่มเมื่อกี้นี่
เหมือนเดิมค่ะ
พ่อครับ
ใช่ค่ะ
พ่ออยู่เทิงฟ้า
หนูถ้าขึ้นไปได้
สำบายดีบ่น้อ
สาวทำน้อยคอยฮักออกตั้งแต่เกิดเลย
ยกแกน ไม่
ฮะ
เอาลงต่ำๆแล้วก็ยกแกนมา
โอ้ยเสียดายจัง
เจ้าสิรู้บ่
เปิดมือเปิดมือหวานหวานเปิดมือหวาน
ใช่ยกแกนมัน
อันนี้
ว่าลูกคน
ขึ้น
เอาอันนี้ลูก
นี้
แกนมันประมาณนั้นเออ
ที่ไปใส่
ไปไหว้พระค่ะ
ไปเบิ้งบอก
คิดฮอดพ่อ
อ๋อไป
เอาไหว้นี้ก็ได้
แฮงแฮง
เฮ็ดดูใหม่ยังบูเอ
ผมมาถึงเส้นชัยแล้วครับ
เฮ็ดดูใหม่ยัง
ก็คน
มานี่เอง
ค่ะป๊า
สวยมากเลยชุดนี้
พ่อรู้บ่ว่า
สุดยอดเลย
สวยที่สุดหรือยังคะ
ฮะ
พ่อคงมีลูกเห็นหลาน
ได้
สุดยอด
สวยสุดยอด
หวังว่า
ยกด้วยลูกยกด้วยเออ
พ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
ฮะ เออคนเก็บเนี่ย
FC มาเต็มเลย
บัตร160 บาทนะครับวันนี้ที่โคราช
160เหรอจ้าพ่อจ๋า
ใช่
ส่งกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคน ที่จะได้ตามฝัน ในวันที่สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำเช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้ง ลูกชายคนนี้คือ DNA ของพ่อครับ
เดี๋ยวเอาผ้าถุงมา
สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหัวค่ำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ โลกอยู่ดี ในทุกก้าวยาว พอขีดเส้นทางให้ลง บ่มีคำว่าครู ลมลุกคุกคานานปี จนหอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็ม ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ
เดินไปตรงกลางแล้วตรงกลางมันกดลงมันไม่ได้
เป็น จังได ลูกสายของเจ้าเก่งบ่
ถ้าเอาขึ้นสูงไม่ได้ไม่คือความหมายถ้าเอาขึ้นสูงไม่ได้คือเราเดินลงมาจากข้างบนแล้วก็
ดี จากพ่อ
กลางใช่ไหมแล้วก็กดลงพอกดลงแล้วแล้วก็ปิดเสื้อผ้าแล้วก็กดขึ้นลงเดิมแล้วก็กด
ส่งต่อ มาให้ลูก พ่อเป็นคนสร้าง
เคะ
ลูกเป็นคนสู่
ไฮดรอลิกมันมีปัญหาแบบไหนคะ
จุดหอจุด แอบนอนห้อง
มันสั่นเหรอคะ
มันยังทันแล้วพ่อ บอก
มันไม่ใช่ว่ามันเอาขึ้นไม่ได้มันเอาขึ้นได้แต่มันกึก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 ไม่รู้ว่ามันจะรอดไม่รอดอ่ะ
ผู้เป็น ทุกอย่าง หวังแค่ลูกลำบาก ให้ลูกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็น มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA ยามใดพ่อ DNA พ่อที่โอบกอด
พี่หมอนอิงขอไปเตรียม
ยามใด
ชุดต่อไปก่อน